สวัสดีครับผมมิกค์ทองระย้านะครับก็วันนี้นะครับขออนุญาตมาอัปเดตนะครับสถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านคุณแม่ที่สระบุรีนะครับผมเพราะว่ามีคนโทรหาผมเยอะมากนะครับผมทั้งพี่ๆนักข่าวทั้งพี่ๆนักแสดงนะครับผมก็โทรมาถามกันเพราะว่าเป็นห่วงคุณแม่นะครับผมเอ่อตอนนี้นะครับคุณแม่ผมปลอดภัยดีนะครับผมอยู่กับญาติพี่น้องที่บ้านที่สระบุรีนะครับผมอยู่กันห้าหกคนครับผมมีคนดูแลคุณแม่นะครับแล้วก็มีน้ำมีไฟนะครับอาหารการกินนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมคุณแม่ปลอดภัยดีนะครับก็ผมก็มีโอกาสได้โทรอัปเดตกับคุณแม่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ผมโทรเนี่ยผมก็จะแบบถามคุณแม่ตลอดว่าคุณแม่จะขึ้นมาอยู่กรุงเทพไหมนะครับผมผมก็พยายามจะแบบพยายามจะเกลี้ยกล่อมคุณแม่นะแต่ว่าคุณแม่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าจะอยู่ที่สระบุรีนะครับผมเพราะว่าคุณแม่เป็นเอ่อ เป็นแบบผู้สูงอายุอะครับผมต่างจังหวัดนะครับเขาก็แบบเป็นห่วงบ้านนะฮะเป็นห่วงญาติพี่น้องนะครับผมเราก็เข้าใจนะครับแต่ก็เป็นห่วงคุณแม่มากๆครับก็พยายามแบบพยายามจะแบบคุยกับคุณแม่ตลอดนะครับผมก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่นะครับตั้งใจว่าหลังจากถ่ายละครเสร็จเนี่ยก็จะรีบกลับบ้านครับไปอุ้มคุณแม่มากรุงเทพเลยนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยอมมาหรือเปล่าเพราะว่าว่าคุณแม่อยู่ที่จังหวัดสระบุรีตอนนี้เนี่ยคุณแม่พายเรือออกมามาตรงจุดที่แบบเขาบริจาคของกันคุณแม่ก็มาช่วยบริจาคของนะครับผมแล้วก็คุณแม่ก็บอกด้วยว่าถ้ามีโอกาสนะครับให้ผมแบบทำถุงยังชีพนะครับผมไปแจกด้วยผมก็ตั้งใจไว้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกๆแบบกำลังใจทุกๆความเป็นห่วงเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอย้ำว่าคุณแม่ปลอดภัยดีนะครับผมอยู่บ้านครับมีความสุขดีนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ
อันนี้ที่ทำการผู้ใหญ่
เราเราเราถ่ายได้ว่าได้
ผู้ใหญ่เก่าครับที่เสียชีวิตน้ำท่วมปีห้าสี่ที่ผูกคอตายครับ
ที่ผูกคอตายเนี่ย
นี่ครับบ้านผู้ใหญ่ดวงใจทองระยะนี่นะครับ
ดวงใจทองระยะที่ผูกคอตายปีห้าสี่
ครับนี่ครับปีห้าสี่ครับที่ว่าช่วยชาวบ้านแล้วก็แยก ที่ที่ออกข่าวนี่ครับขนาดนี้ครับผม
สา
นี่ครับที่บ้าน
อันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวมานั่งมานะครับ
ตรงนี้เป็นขั้นบันไดเหรอ
อุ้ย
มันเป็นขั้นบันได
อันนี้คือที่บ้านครับต่ำกว่าถนน
ใจเย็นๆใจเย็นน้องของเขา
ถนนสูงกว่าครับอันนี้บ้านแม่ที่ทองระยะครับ
นั่นนั่นแหละ
บ้านบิ๊กทองระยะนะคะท่านผู้ชม
มาบ้านคุณแม่ครับมีรูปก็รูปติดอยู่นะครับ
ต้องบอกว่า ท่วมหมดเลยนะคะ
ครับเนี่ยประมาณคอนะครับตอนนี้ที่เข้ามาในบ้านนะครับ
แล้วก็ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับย้ายของ
ออกไปอยู่ข้างนอกหมด
ย้ายออกไปหมดแล้วนะคะ
เพราะมันเข้าไม่ได้ไง
โอ้โห
มันเข้าไม่ได้นะครับ
แต่อันนี้ที่เราเข้ามามีมีญาติญาติพี่มิกอยู่ใช่ไหมครับ
แล้วก็
มีครับมีผม
อ๋อนี่เป็นญาติบิ๊กทองระยะหมดเลยนะคะ
ก็เนี่ยทั้งนั้นเลย
ครับเป็นเป็นเป็นน้าเขยครับเป็นน้าเขย
พูดง่ายๆว่ากลุ่มเนี้ย
เป็นญาติพี่น้อง
ในละแวกเนี้ยเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้องกันหมด
เป็นญาติพี่น้องกันหมดเลย
เป็นญาติพี่น้องครับ
จ้ะ
ใช่ไหมฮะ โอ้ย
อันนี้ก็บ้านผู้ใหญ่หมู่สามนะครับ
คือยายน้องมิกอะเป็นพี่สาวคนโต
อ๋อฮะ
แล้วก็บ้านข้างๆนี่ก็เป็นบ้านของลูกน้องชาย
แล้วก็ คุณลุงของบิ๊กใช่ไหมคะผู้ใหญ่ดวงใจทองระยะ
ผู้ใหญ่ดวงใจทองระยะนี่คือ
ป้าป้า
ป้า
เป็นผู้ใหญ่บ้านคนเก่าที่
เฮ้ยไม่ใช่ป้านะ
อ๋อเป็นคุณป้านะ
เสียชีวิตไปแล้ว
เป็นน้าเป็นน้าสะใภ้
คะเป็นน้าสะใภ้ของบิ๊กทองระยะนะคะแล้วก็
ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ท่านเสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี
เมื่อปี
ห้า
ห้า
ห้าสี่
สี่
สี่
ผูกคอ
เรื่องจาก
ที่
ตาย
น้ำท่วมนี่แหละ
ไปผูกเนื่องจากน้ำท่วมครับที่ผูกคอตายไปครับ
ผูกคอตายนะคะอุ้ยตายแล้วขนลุกซูซ่า
ขนลุกเลยอ่ะ
ครับเพราะว่า ปีห้าสี่จะหนักกว่านี้ครับ
โอ้มันหนัก
เครียดใช่ไหม
หนักกว่านี้
วันนี้เราก็มา
แล้วทีนี้ แกเครียด
มาบริมาบริจาคของนะคะมาช่วยเหลือนะคะ
นี่ถ่ายรูปเลยครับเนี่ยรูป ตอนนี้ออกไปบางส่วนแล้วรูปนี้อยู่ที่บ้านก็จะติดไว้
อันนี้รูปตอนที่เขาบวชเขาก็มาบวชอยู่นี่แหละ จัดงานบวชที่นี่